ฟาบ โอ้โห วันนี้ดึกจริงๆฮะ ไฟแถวบ้านผมนี่มันดับนะ ไฟมาตอนเที่ยงคืน <laughs> โอ้โห นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำคอร์สใหม่ของ Light CG ในเดือนนี้ก็คือคอร์ส การปั้นใน Blender นะ เดี๋ยวจะมาอธิบายฟังฮะว่าการปั้นใน Blender มันเจ๋งยังไง แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบในงาน ปั้นแนว Sculpting มากๆนะครับ ผมใช้โปรแกรม Sculptris แล้วก็ไปฝึก ZBrush Core แล้วก็เมื่อประมาณสัก ปีกว่าๆนะฮะที่ผ่านมาเนี้ย ผมไปใช้ Blender นะฮะเรามาทำคอร์ส Blender แล้วก็ พบว่า Blender เนี่ยค่อนข้างจะมีหลายเรื่องที่เราน่าจะเข้าไป explore มันสนุกมาก แล้วมันก็มีหลาย ๆ เครื่องมือที่ทำงาน ประกอบกับ tool หลักที่ผมใช้ได้เป็นอย่างดี ทีนี้ Blender ที่ Light CG เนี่ยเรามีออกมาแล้วเนี่ยสองคอร์สครับ Intro to Blender แล้วก็ Blender Rigging and Animation นั่นก็หมายความว่า เราเก็บเนื้อหาในภาพรวม ทั้งหมด นะฮะ เอาใส่ Intro to Blender เราทำเรื่องของการ Rigging การทำ Blend Shape นะฮะทำสีหน้า การทำ Animation รวมไปถึงผมสอนเทคนิคการ Animate ด้วยในคอร์ส Rigging and Animation in Blender นะครับ แต่ว่าตามแผนของเราเนี่ยเราต้องการที่จะขยายจักรวาล Blender ให้ Light CG เนี่ยมีคอร์ส Blender เนี่ยแบบครบๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเลย หาจังหวะนะฮะประมาณสัก week หนึ่ง ในการนั่งอัดคอร์ส Intro to Blender Sculpting and Retopology นะ นี่เลยออกมาเป็นคอร์สนี้นะครับ ซึ่ง เนื้อหาในคอร์สนี้ ก็จะตรงตามคอนเซปต์ของ Light CG คอร์สของเรา Intro ก็จริง แต่เราอัดแน่นเพื่อให้ มันเป็น Intro จริงๆนะ Intro จริงๆ ในความหมายของผมคือ ครอบคลุมในทุกๆส่วน แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ท่านผู้ชม จินตนาการออกมากขึ้นว่าพอเราปั้นในนี้ ได้เราจะทำอะไรได้ วันนี้ผมจึงนำงานชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นงาน ชิ้นใหม่ที่ผม ทำออกมาก็คือ ตัวนี้คือตัวร้ายจาก Spawn นะครับ หรือว่ามันชื่อว่า Violator นะมันเป็นร่างแปลงมาจากตัว The Clown ที่เป็นตัวร้ายอ่ะ คือผมไปเห็นในกลุ่มของเมืองนอกทำแล้วผมชอบมาก รู้สึก เฮ้ยอยากที่จะทำแบบ Spawn ของตัวเองอ่ะ บวกกับอาจารย์พัดก็คือชอบ Spawn มากนะฮะ ผมก็เลย ชวนอาจารย์พัดว่าเฮ้ยอาจารย์พัดปั้น Spawn หน่อยเดี๋ยว ผมจะปั้นตัวร้ายในแบบที่ผมชอบนะ ผมก็ ลองดูเลยว่าเฮ้ย ในวันนี้ skill เราในการใช้ Blender เนี่ยเราใช้ออกมาได้เป็นยังไงบ้างแล้วเราลองตั้งโจทย์แล้วเราก็ลองปั้นออกมาซิปรากฏว่านี่ฮะ มันก็ได้ออกมาเป็น Violator นะครับที่หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะฮะ มันอาจจะดูโหดไปนิดนึงนะฮะสำหรับความ mass นะฮะ ใน ตัวเนี้ยที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยผมให้ดูว่าเมื่อเราปั้นเป็นเราสามารถที่จะ ผลิตมันออกมาได้ด้วยนะ เราสามารถที่จะ รับงานปั้นก็ได้นะเราจะไปทำงานในบริษัทก็ได้นะหรือว่าทุกวันนี้เนี่ยตลาดของ งานที่เป็น ทรี ดี Print นี่กำลังมานะกำลังมาแรงแล้วก็คนเนี่ยก็นิยมที่จะไปทำสินค้าของตัวเองนะผ่านงานอาร์ตทอยกันมากขึ้นผมก็เลยคิดว่าจังหวะเนี้ย เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะ เล่นสิ่งพวกนี้แล้วก็ทำเป็นชิ้นงานแล้วก็โชว์ออกมามันกำลังเข้าธีมในช่วงนี้อยู่พอดีผมก็เลย สร้างงานตัวนี้มาให้ท่านดูนะฮะอันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยววางแผนว่าจะทำสีด้วยแล้วก็คงจะทำอีกหลายตัวเพราะว่าอันนี้ผมใช้ ทรี ดี Print ในแบบที่ผม ทำอยู่แล้วก็คือเป็น ทรี ดี Print ระบบ เอฟ ดี เอ็ม นะครับดูขนาดของมันเทียบกับมือผม นะฮะแล้วท่านลองจินตนาการว่ามันทั้งตัวมันจะเท่แค่ไหนนะฮะ อ่าทีนี้ เราเห็นตัวอย่างไปแล้วเราพอที่จะจินตนาการออกแล้วว่าการปั้นมันเอาไปทำอะไรได้นะฮะทีนี้เรามาดูในตัวคอร์สแล้วกันที่ คอร์สนี้นะฮะว่าคอร์สนี้มันเป็นยังไงฟึบนะฮะคอร์สนี้เนี่ยมันก็จะมีบทเรียนเนี่ย แยกออกเป็นประมาณ สาม ส่วนนะส่วนแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการปั้นการปั้นเนี่ยก็จะไปดูเรื่องของ tool ต่างๆบัตรพื้นฐาน วิธีการจัดการกับ mesh หรือเราจะเรียกว่าก้อนดินก็ได้นะว่า แปรงต่างๆมันก็จะทำงานได้ดี กับ mesh ในแบบต่างๆในการปั้นในโปรแกรม Blender จะต่างจากการปั้นดินจริงตรงที่ว่า บางครั้งเราต้องการจะใช้บัตรตัวหนึ่งที่เป็นบัตรดึงนะบัตรดึงดึงวืดออกมาอย่างนี้บัตรดึงเนี่ยเราใช้ทำอะไรได้บ้างเราใช้ทำพวกเขา วาร์ปอย่างนี้หรือว่าเขาดึงวาร์ปอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ หรือว่าดึงปากดึงวืดออกมาแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเนี่ยลิ้นนี่จะชัดเลยนะลิ้นดึงออกมานะเวลาที่เราจะดึง shape พวกนี้ เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัว mesh เนี่ยยังไงแล้ว mesh เนี่ยมันจะต้อง มีมีมีเทคนิคมีมันจะต้องอยู่ในโหมดการ edit แบบใดเราจะต้องใช้เครื่องมือตัวใดเข้ามาช่วยเพื่อให้มัน support กับการใช้บัตร นั้นๆได้ดีที่สุดมันจะมีเรียกว่าเป็น basic ที่เราจะต้องเข้าใจอยู่ สองสาม เครื่องมือนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูกันที่ การปั้น ที่มีความเป็นไฮบริดก็คือเราจะทำ ลูกบาสแล้วก็ติดไฟ ลูกบาสไฟลุกนะฮะเพื่อที่จะรวม shape พื้นฐานก็คือวงกลม เข้ากับ shape ที่มีความเป็นออร์แกนิกมากๆก็คือไฟ นะถ้าเราทำเป็นปุ๊บนั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราไปทำงานจริง เราจะสามารถปั้น shape ของ อะไรก็ตามที่เป็นรูปทรงพื้นฐานบวกกับ shape ที่เป็น freeform ได้มันก็จะเป็น เรียกว่าเป็นการฝึกที่ที่จะทำให้เราสามารถไปทำโจทย์จริงได้แบบ ครอบๆนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่ตัวเวิร์กช็อป ตัวเวิร์กช็อปเนี่ยผมออกแบบมาให้ทุกคนเนี่ยปั้น character ตัวหนึ่งซึ่งมาจากเกมนะผมเอามาออกแบบเพิ่มแล้วก็ทำให้มันกลายเป็น baby มันจะเป็นตัว ต้นไม้กินคน จะว่าต้นไม้กินคนก็ไม่ใช่สิมันเป็นต้นไม้กินซอมบี้นี่นะคือผมเอามาออกแบบเพิ่มนะฮะให้มันกลายเป็นแบบเวอร์ชันเด็กนะฮะ เราจะปั้นมันทั้งตัวใช้ทุกเทคนิค ที่เราเรียนกันไปแล้วก็ รับรองว่าสนุกแล้วก็จะทำให้คนที่ปั้นโมเดลไม่เป็นเนี่ย ได้ปั้นเป็นเป็นครั้งแรกนะหลังจากที่เวลาที่ผ่านมาเวลาท่านอยากจะปั้นเป็นท่านจะต้องเข้าไปศึกษา ตามคลิปใน YouTube ใช่ไหมฮะต้องรวมความรู้ ผมว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คลิปนะเพื่อที่จะเข้าใจว่าเฮ้ย workflow ในการทำอะไรแต่ละอย่างมันเป็นยังไงแต่ว่าในคอร์สของ Light CG นี้เราเรียงมาให้แล้วแบบครบๆรับรองว่าเรียนอันนี้ปุ๊บทำได้จินรู้เลยว่าจะปั้นอย่างนี้จะทำยังไง จะปั้น ตัว Hot Wheel ด้านบนแบบนี้โครงจะทำยังไงท่านจะ get ทันทีจะปั้นงานเพื่อที่จะเตรียมเอาไปทำ Animation จะทำยังไงนะฮะเพราะว่าเรามีเรื่อง Retopology ด้วยนะท่านจะรู้แบบครอบๆในเรื่องของการปั้นเลยแล้วก็ทั้งหมดภายใน Blender โปรแกรมเดียวนะครับเราก็จะไปสู่การ Retopology ซึ่งในกระบวนการของการ Retopology มันจะเน้นไปในเรื่องของความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นเส้น loop ของ Polygon ที่เราจะต้องเขียนขึ้นมาเพื่อให้มันรับกับงานในแบบที่เราจะนำไปใช้ นอกจากนั้นเราจะมาดูกันเรื่องของเครื่องมือว่าเครื่องมือที่เราจะเอามาใช้ก็คือ Retopo โฟร์ นะมันมีวิธีการใช้งานยังไง มันมี process ทำยังไงจากต้นจนจบนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็จะทำการ bake ให้ดูโดยการ แอะไปใช้ substancepainter เข้ามานิดเดียวทำการ bake ข้อมูลจาก High Res มาเป็น Low Res นะฮะซึ่งตลอดการ Retopology เนี่ยเราจะใช้โมเดลอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นไอ้เจ้า Chameleon นะ ไอ้เจ้า Chameleon สุดน่ารักตัวนี้นะฮะน่ารักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เราจะทำกัน สอง ส่วนหลักๆ ปั้นแล้วก็ Retopology เรียกว่ามันจะเป็นอะไรที่ ครอบคลุมและเป็นพื้นฐานแบบแน่นปักให้กับคนที่ต้องการที่จะปั้นใน Blender ดังนั้น ตอนนี้ครับมันถึงเวลาแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านคือคนที่สนใจและอยากที่จะใช้ Blender ได้ดีกว่าเดิม อยากที่จะปั้นงานแบบนี้ อยากที่จะ รับจ้างทำแบบนี้ อยากที่จะผลิตสินค้าของตัวเอง อยากที่จะเข้าไปทำงานเข้าไปปั้นโมเดลอยู่ใน บริษัทที่ต้องการที่จะได้สิ่งพวกนี้ นี่คือ โอกาสของท่านที่จะเข้ามาเรียนแล้วก็ต่อยอด นะฮะอนาคตของท่านได้เลยทันทีที่นี่นะฮะ Light CG เนี่ยนะฮะจะมีการ จัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคอร์สนี้จากราคาเต็ม สองพันห้าร้อย นักเรียนใหม่นะฮะ เข้ามาสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้ท่านจะได้ในราคา สองพัน บาทนะครับ ลดไป ห้าร้อย เลยนะครับแล้วนักเรียนเก่าที่เรียนอยู่แล้วที่โรงเรียน Light CG ท่านก็จะซื้อคอร์สนี้ได้ในราคา หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับได้เป็นราคาพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นถ้าสนใจสมัครได้ด้วยตัวเองหรือแจ้งทางเพจก็ได้ส่วนวันนี้ผมอาจารย์พรก็ขอลาไปก่อนถ้าท่านมีคำถามใดๆเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อเสนอแนะคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ถ้าท่านชอบกดไลค์หรือว่ากด Subscribe คลิปของเราเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะลงอย่างต่อเนื่องที่ช่องของ Light CG แล้วพบกันในคอร์สหรือว่าในคลิปถัดไปก็ได้ครับ